ผัดข้าวมันต้องผัดไทยเลยใส่น้ำตาลมาทำไมไม่เข้าใจ
โอ้แตงแตง
ไปแล้วจ้า
ไข่
ชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นแหละ
อันนี้ขายอะไร
โอ้โหเอามาถึงแล้วห้าพันนะเป็นยังไงวะแม่ข้าวโพด
แกงอะไรบ้าง
แกงหยวกแกงส้มปลาดุกใบยอค่ะพริกกะปิมีนะคะพะโล้ก็มีค่ะ
อันนี้แกง
แกงหยวกไข่ไก่ครับ
แกงหยวก เอานี้ถุงนึงครับ
ครับอะไรครับ
เอาน้ำพริกกะปิด้วยครับ
ครับ ซูชิก็มีนะครับ
ครับ
ปลาดุกใบยอก็มี
หลายๆครับดูหลายๆร้านครับ
ค่ะ
อืม น้ำพริกกะปิ
สองอย่างนะครับข้าวเปล่าก็มีนะ
ครับไม่เอาครับ
หกสิบบาทค่ะ
ครับ
เจ๊ทานอะไรคะพริกกะปิพริกปลาร้ามีจ้ะ ปลาดุกใบยอ ขอบคุณค่ะ เจ๊ทานอะไรคะ
โอ้ อร่อย
อะไรดีครับ
เอา เอาโครงไก่สับสองตัวครับ
ตัวละสี่สิบนะคะ
ตัวละสี่สิบเอาตัวเดียวครับ
เอาตัวเดียว สับละเอียดเหรอคะ
ครับ ไม่ต้องละเอียดมาก เอาเป็นชิ้นๆ
อันนี้อะไรอ่ะ ผัดเผ็ดเนื้อไก่ค่ะ แล้วก็มีลาบหมู ต้มผักกาดดอง พะโล้
ขอบคุณครับ ยายขายอะไร ชิวเลน
ไอ้โตหนูก็เรียนอยู่ลงขุยอะค่ะ
หัวหมู ครับ อืมขนมแม่หมดเลย
น้ำเมื่อวานน้ำไปกินน้ำลำไยเดินไปตลาด
ขายแกง ขนมขนม
เราไม่อยากไปคบเด็กเด็กก็ไปกลางคืนเราไปกลางวัน เออที่บ้านหนูไม่มีละ
ผักบุ้งผักบุ้ง ปลา ปลาอะไรปลากับไก่ ขนม ผักผัก
เขาจะหมดแล้วเขาถามดูเฉยๆเขาจะขยับไว้ให้
สามสิบหนูก็จะไม่ได้อะไรดีเนาะหนูไม่ได้ขายอย่างเดียว
ขยับให้หมดแล้ว
ก็จะไม่ได้กำไร
หมกปลา
ไหนผัวอยู่ไหนมี ไหนผัวอยู่ไหนมี
โอ้ เอาไส้กรอกเผ็ดสามสิบบาทครับ
ค่ะหั่นนะคะ
อันนี้ครับ
เอาเท่าไหร่แม่ สาม
เอาสามสิบบาทครับ
หั่นนะจ๊ะเขาไม่ได้ปั้มเองนั่นน่ะเขาบอกจะปั้มแม่
เอาเอาตับอีกสองไม้ครับ
หั่นเป็นคำไหม
ฮะ
หั่นเป็นคำไหม
ไม่ต้องเอาไปเลย
ตับสองไม้
ตับอีกสองไม้
หั่นเป็นคำไหมคะ ตับสุกแล้วแม่ จ้าจ้า เราแป๊บนะคะตับ
โอ้คอน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงจะมาแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้วเอาเล่าอะไรจะเฝ้าให้เอาอยู่นั่น จะเอาเร็วๆนะจ๊ะ ฮะ เยี่ยมจริงเลย ได้
ไม่ตัดแล้วครับ <laughs> ตอนนี้เนี่ยดำๆนั่นแหละอร่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ จะแถม
อ๋อแถมแถม
ค่ะรอนาน
<laughs>
อันนี้ด้วยเหรอ สามสิบสามสิบหกสิบจ้า
ครับ